สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 17 กันยายนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกสเตจนัดที่ 1 นะฮะ มีด้วยกัน 6 คู่ ยูเวนตุสก็เปิดบ้านเอาชนะ PSV ไอนด์โฮเฟนไป 3-1 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากคีแนนยูดิส เวสตันแมคเคนนี่ แล้วก็นิโคลัสกอนซาเลส ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากอิสมาเอลไซบารี ยังบอยก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 0-3 วิลล่าได้ประตูจากยูริติลมัน จาคอบแรมซี่ แล้วก็อามาดูโอนาน่า เอซีมิลานเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป 1-3 ฮะเจ้าบ้านนำไปก่อนจากคริสเตียนพูลิสิกก่อนที่ลิเวอร์พูลเอาคืนทีเดียวจากอิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟันไดแล้วก็เดมินิกสบอสไล บาเยิร์นเปิดบ้านถล่มดินาโมซาเกร็บไป 9-2 นะฮะเกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแฮร์รี่เคนครับเหมาไป 4 ประตู ตามด้วยราฟาเอลเกเรโรไมเคิลโอลิเซ่อีก 2 ประตูฮะแล้วก็ลีรอยซาเน่เลออนกอเลสกานั่นเอง ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากบูโน่เพตโควิชกับทาคุยะโอกิวาระ เรอัลมาดริดก็เปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไป 3-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากคีเลนเอ็มปาเป้ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ แล้วก็เอนดริก ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเดนิส อันเดฟ ส่วนสปอร์ติ้งก็เอาชนะลิวไป 2-0 จากวิกเตอร์เกียวคาเรส แล้วก็เซโนเดเบส ตารางคะแนนล่าสุดครับจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะก็ตอนนี้จ่าฝูงก็เป็นไบเยิร์นมิวนิกที่เก็บไป 3 คะแนนแล้วก็ประตูได้เสียดีสุดที่บวก 7 ฮะส่วนที่เหลือก็ที่คว้า 3 แต้มได้ก็จะมีวิลล่าลิเวอร์พูลยูเวนตุสมาดริดแล้วก็สปอร์ติ้งนั่นเอง ส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้มีอีก 6 คู่ 5 ทุ่ม 45 มีโบโลญญาเจอชัคเตอร์โดเนตแล้วก็สปาร์ตาปรากพบกับเรดบูลซาลซ์บวร์กส่วนตี 2 มีเซลติกเจอกับสโลวานบาติสลาวาคาบรูชเจอกับดอร์ทมุนด์แมนซิตี้เปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับคิโลนา